เอวมเมีสุตังเอกังสามายังพักขาวาสกเกสูวิหารติกปิลวะวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังคีณสิทธิปัจจะมาเตหิพิขุสตเตหิสัพเพเหวอาอรหันเตหิทัสหิจโลกธา,าตุหิเทวตาเยปุยเยนาสนิปฏิตาหตุพะกขาวันตังทัศนายะพิขุสังฆาอัตโคจตุนังสุทธา วาสกายินังอิกานังเทวานังเอตาทโหสิอะยังโคพระขวาสังเกสุมิหาราติกาปิระปุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคสัสติปัจจะมะเตหิพิขุสเตหิสัมเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวะตาเยปุยเยนาสนิปติตาโหตุ ภาคขาวันตังทัศนายพิขูสังขจัดยันูนะมายามปิเยนะภาคขาวาเตนุปัสกะเมยามะอุปัสกมิตตาวาภาคขาวันโตสันติเกปเจกะคาถาภเสยามติอัทโคตาเทวตาเสยะทาปินามาภาลวาปุริโสมัชมิตตวาพาหังปัสสาริยะปัสสาริตตวาพาหังมิต สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาภะคะวันโตปุริโตปตุระหังสุอัตโคเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตสงเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวันโตสันตินเกอิมังคทาอภาสิมหาส,มมา,า,สามโยปวัสสมมิง เทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสะมยังทักคิเตเยวะอัปปาราชิตตสังคันติอัตโคอัปปาราเทวตาพระขวันโตสันติเกอิมังขทังอภาสิตัตระพิกขาวโสมาทหารสูงจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราทีวานิตามิคาหีตวะอินทริยานิราคขันปฏิ ปันท vida, Then, oh Then, ิตาติอัตโคอัปาราเทวตาภาคขวันโตสันติเกอิมังคทาอภาสิเชตวาลีลันเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหัจมาเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจกคุมาตาสันสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปาราเทวตาภาคขวันโตสันติเกอิมังคทาอภาสิเยเกสีพุทธพังสารดังคตาเต คตาเสนเตคามิสันติอปายยะภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกายาปุริปุเรสันติติอัตคโคภะควาพิขูอมันเตสิเยปุเย,ยนะพิเขาเวทะสสุโลกธทาตูสูเทวตาสนิปติตาโหูตุอัาคคะตังทัศนายะพิขุสังขจะเยปิเตพิเขาเวอาเฮสุ้ง อาตีตามาานางอารหันโตสัมมาสัมพุโทโธเทสัมปีระขวัน,นาตานังอิตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาอะเฮสุงเซยธาปีไมหังเอตระหิเยปีเตพิขวเวภวิสันติอาณาตขามาทธานางอารหันโตสัมมาสัมพุโทโธเทสัมปีระขวัน,นาตานังอิตประมะเยวะเทวตาสนิปติตาภะ วิสันติเสยทาปิไมฮังเอตระหิอาจิคิสามิพิเขเวเทวกายานางสามินิกิตสายิสามิพิเขาเวเทวกายานางนามา,า,า,านิเทศิสามิพิเขาเวเทวกายานางนามา,า,านิตังสุนาคาทาสุกทาสุกังมะนะสิการุธาพาสิสามิติเอวะเอวัมพันเตติภิขโข เตพ,พิกขุภาคขวาโตปัจจโสสุมภาคขวาเอตทาโวจัตสิโลกามนุกัสมิยธะธภูมมาตะทาสิตาเยสิตาคีาริคภพรางปะหิตตาตาสัมมาหิตาบุทโตสีหาวะล,ลีนาโมโลมะหังสาพิสัมภุโนโอทะตามาณสาสุทธาวิปัสสันตินะมะนาวิลาปุยโยปัจจสเต ตันตาว,าวะวันนีกับิลวะวัทเวตโตอะมะอามันแตยิสัตธาสาวเกศาสนีรเตเทวกายาอาภิกันตังเตวิชาณาถักพิขุพีขาวโวเตจสะตัปปะมะก,กูสุตตาวาพุทธาสนาสนะสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสามนันนทัสนงังเอเปเกสามาัมมทัค สมัทถกุงสหัสสังอัฏฐะอัตตาริสตังเอเกสหัสลังอามนุสสน,นะมัทสงเอเปกเนันตมนาทสสงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวิวัคขิตวาวะณจกคุม,มาตโตอามันตยิสธาสาวเกสารีระเตเทเว,วกายาอภิกันตาเตวิชานัถโคพิข,พขวโวเย โมหังปิยิยสิมมิขิราหิอนุปุปโสสตสหาสาวะยะขาภูมากับิละวัทวาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมธมานาอภิกูการมุงภิกขุนางสามิตังวรังชาหัสสาหัสเอวะตายะขานานตะวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมธมานาอภิกูการมุงภิกขุนางสามิตังวรัง เอเจเตโสละสะสาหัสายะขานานตะวันยินโออิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทนานาอภิกูรามงพิภูนังสามิตังวรังเวสามิตาปัจจสตายะขานานตะวันยินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทนานาอภิกูรามงพิภูนังสามิตังวรังกุมพิโรราชะขหิโกเวปุลัสตมิ เวสนางภุริโยนางสตัสหสังนักขานางภูปะทิรุปัสติกุลฮิโรราคะหิโกโสปคาสนิติว่านางปริมัจะสิทางราชาตตารัโถปสาสติคันภัพพานางอธิปติมหาราชายาสศิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาพาลอินทมันโต วันนะวันโตยาสัสส as ิโนโมทมานาอภิภูกามงพิภูนางสามิตังวรงังทักขีนันจะสทัังราชาวิรูงหงวัวตัปะสาสติกุมกันทานางอธิปติมหาราชายาสสสโสปุตตาปิตัสสะพหาหวอินทามานามหาภาละอินทมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสสสโนโมทมานาอภิภูกามงพิภูนางสามิตังวรงัง ปฉิมจ่าสีทังราชาวิรูป,ปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปีตัสสะพาะโวอินทมานามหาภะอินทม,มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตญาสาสิโนโมธมานาอภิกูกาโมพิคุณางสาม,มิตังวรงังอุตรันจะสีทางราชาปูเวโรตัดปัสาปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปีตัสสะพาะโว อินทมานามหาภาลาอินทมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกูกามุงพิกุลังสามิตังวรังปุริมะที่สังตัตตารโถจะจกขีนนะวิรุหกโกปัจฉิมีนะวิรูปขโคขกขุเวโรอุตาราังสิทังจัตตาโรเตมหาราชาสม,มันตาจัตตุโรทิสา ทัทธละมานาอัทธสุงเวเนีกับิละว,ะะวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเกทุเวเกทุวิทูจะวิทุโตสหจันทโนกาละมะเศโถจะกินนุมันทุมีมันทุจะปานาโตโอปมัมโยจะเทวสูโตจะมาละจะมาตาลิจิตเตเสโนจะคัมภัจะคัมภะโพ นโรราชาชโนสัพโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพะระูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนขำพภพาสหัสราชุพี่โมทมานาอภิกามูงพิกุนังสัม,มิตังวรังปัฐาคูนภาสานาคาเวสาลาสหัจันทกากรรมพลสตาราอาคูปยาคาสหัจยาพิ ยาติพิยามุกนาตัตรถาจะอาคูนาคายา,าสศินโ,ออโนเอราวนมหานาโคโสปาคาสมิติวนานังเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาชิชาปักทิชาปักขิวิสุธจันคูเวหาสยาเตวะนามาชัตตาจิตตราสุปันติสุปันาอิติเสนามานาง อภัยภยันตาตานาคราชานามาศีสุปันนโตเขมะเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปันนาสาระามังกัสสูงพุทังชิตาวะชิระหัตถีนะสุมุถังอสุราสิตาพาคัาตาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสัสีโนงการักัญชามหาอภิสมาอสุรา ธานเวคษสาเว,าเวปจ,จิตติสุตจิตติจปาจปาหาราโทณนะมุจจีสหัสตันจะพรพาลิปุตตานังสัพเพเวโรจะมานาจมานะมาอกาสันนะัยนนหิตตวาพระลิงเสียนางราหูพัทธมุป,ปาคมงุงสมโยธานิพันธันเตพิกุนางสาม,มิติงว่านางังปาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วาโยทคขาคขมงุง วานุนาวารุนาเทวาโสมโมจะยะสสาสหัสเมตตาการุนา,าโโยา,า,าิกา,ยยกาอาคูเทวายะสสินโนทัสเ,สเตเตทัสธากายาสพเพนะน,นัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยะสศิสนโนโมทมานาอภิคูกามุมภิคูนางสามิตังวารังเวท,ทูจะเทวาสีหารีจะอสาสมาจะเทวุบ จะทุเวยามาจันทสูป,ปานิสาเทวาจะทันมคูปุรคขาคิตาสุริยสูป,ปานิสาเทวาสุริยามาคูปรคุรค,คิตานักิตตะนักิตานิปุรคิตาวาอาคูมันทพภราหากาวาสุนวาสุนังสวาสโวเโสเทสโโกปา,กาคาปุรินทัโททัตเสตีทัศสทากายาสภีนานาตะวัน,นิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยาส,สีโนโมทม,มานอาอภิคูกาโมงพิคูนางสามิตังวะรังอัฏฐาคูสหาคูเทวาชาลามาคิริสิขาริวะาอาริทัทริทักาจะโรชาจะอุมาบุพะสิภาสีโนวารุณาสหาธรรมมาจะอุจะอ,อุดตุดจาจะอะชะนีชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโน ท่เสตทัาสทากายาสเพนานาตะวันยินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตย่าสาัสีโนโมธมานาอภิกูกามงพิกูนังสามิตังวรังสามานามหาสามานามานุสามานุสุตามาทิกขาปทูสิกาอาคูอาคูวันโนปทูศิกาอาทาคูหะรายโยเทวาเยจะโลหิตาวาอาคูจะเทวาย่าสัสีโนเท เสตถสทายาจเพนานตะวันยนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทานาอภิกูกามุงพิคูนางสามิตังว่านังสุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคคนาสาสาหัสโอทาตะคับยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสภามันตาหาระคาชามิสกาจะยะสัสิโนทานายังอาคังปัจุโนโยที่สาภาวะ วพวิวสภวิวสตติทัศเศรทัศสากายาสภินานาตวันิโูอิทิมโตชุติมันโตวัน,นะวันโตนยัสสีโนโมทมานาอภิปูกรรมุงพิคุนานสัมมิตังวรังเคมียตุสิตายามากักาจะยะสสีโนลามพิตากาลามาเศรษฐาชติมานาจะอาสาวานิม,มาราตินิม,มาราติโนอาคูอัคคูปารานิมิตตมา มิตาทัศเสตทัสถากายาสัพเพน,นาตนตบัญญินอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสะสัจิโนโมทมานาอภิคูกามโมภิคุนางสามีตังวรังทัสเสตเทาวานิกายาสัพเพน,นานตบัญญินน,นันามันนวะเยนาอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาสาหาปาวัตถุสัด พระวัตถุชาติมัคคีลังโอตะตินนมะนาสวังทักเขโมขตาลังนาคันจันทวะอาสิตาติตังสุพราม,มาประมมตโตจะอุตตาอิทธมันโตสหัสังนางกุม,มาโรติโสจะโสปาคะสมมิติงว่านางสหัสพราม,มาโลกานางมหาพราม,มหิติทิทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากาโย ยะสัส,สิโสเทเสทะอิสาราอาคูปเจก,กวัสาวัติโนเตสัญจัมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโนเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเพเวสุภะมะเกมาราศีนาอาภิการมีปสกกัสสะการหัสามันที่ยังอัคเอทะคันหัถะพันทธาราเคนะมัทธัตถุโวสมัตาปริวาท ปริวารีทมาโวมุจิทะโกจักโกจินังอิติตะทะมหาสีโนกันหาสีนังอเปสอเบยะส,ส,สัยิปานินาตละมาหัสสะรังกัตวานะเพระวังยะถาวาปุสโกเมโขนะฐานะยันโตวิชุโกสัตาโสปัจจุทาวติสังกุธโธอายะ อาศัยังวัดเสตันจะสัพพังอภิญญายะว่าว่าคิตตวานจาจะคุูมาตะโตอามามันตายิศสัทธาสาวกีสารนระเตมาราเสีนาอภิกันตาเตวิชานะคะพิขโวเตจะอาตาปัมมารากูสุตตาพุทธะศาส,าสนังวีตาราคเคหิปากามูเนเสเนสังโลมัมติอิชฉยุงสัพเพว,วิชิตตสังขมา พยาตีเตยัสสิโนโมทันติสหัภูเตหิสาวากาเตชนนสุตาติ